สวัสดีครับ จนถึงวันนี้เนี่ยคงไม่มีใครกังขาถึงความยิ่งใหญ่ของโรมันเรนแล้วใช่ไหมครับ โดยนับตั้งแต่ก้าวขึ้นมาเป็นท่านหมาจากพัสซามัวเมื่อปี สองพันยี่สิบ โรมันเรนก็กลายเป็นนักมวยปล้ำที่ไร้เทียมทานมาจนถึงปัจจุบัน ใน WrestleMania ครั้งที่ สามสิบแปด ท่านที่ถือแชมป์ Universal เข้าสู่รายการ ก็ชนะบร็อกเลสเนอร์คว้าแชมป์ WWE มาได้อีกเส้นหนึ่ง ทำให้กลายเป็นแชมป์ Undisputed WWE Universal ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ท่านณจุดๆนี้จึงยิ่งใหญ่หาใครเทียบเคียงได้ยาก แม้จะประสบความสำเร็จจากการครองแชมป์มาอย่างยาวนานเกือบเกือบสองปี แต่ถ้าพิจารณาดีๆแล้วเนี่ย ท่านก็ยังไม่ได้สมบูรณ์แบบขนาดนั้นนะครับ เพราะพอนึกดูดีๆ ก็มีบ่อยครั้งเหมือนกันนะ ที่ท่านวิ่งหนีหางจุกตูด ปล่อยให้ไข่ซ้ายขวาอย่างดิอูโซ่ได้ถูกกระทืบ หรือไม่ก็ใช้สองคนนี้ไปทำงานสกปรก ท่านจึงยังไม่ได้แข็งแกร่งไร้เทียมทานอะไรขนาดนั้น แต่จากแนวทางของสมาคมที่ค่อนข้างจะชัดเจน ว่าหัวเด็ดตีนขาดยังไง ก็จะปั้นให้ท่านเป็นยอดมนุษย์ให้ได้ วันนี้ก็เลยมาลองคิดเล่นๆครับ ว่ายังเหลือวิธีไหนบ้าง ที่สมาคมจะสามารถผลักดันให้ท่านไปสุดทางได้มากกว่านี้ และนี่คือ ห้า สิ่งที่ WWE ควรทำเพื่อปั้นให้โรมันเรนแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม เป็นแชมป์ไปยาวๆจนถึง WrestleMania ครั้งที่ สามสิบเก้า ท่านนั้นเกรียงไกรมานานแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่ยืนยันเรื่องนี้ได้ ก็คือการที่ท่านนำแชมป์เข้าไปป้องกันใน WrestleMania ครั้งที่ สามสิบเจ็ด และ สามสิบแปด ในแมตช์คู่เอก แถมท่านยังทำสำเร็จซะด้วย โดยในครั้งที่ สามสิบแปด ที่ผ่านมา ก็เรียกว่าพิเศษใส่ไข่มากยิ่งขึ้นกว่าเดิม คือนอกจากจะป้องกันแชมป์ได้แล้วเนี่ย ยังไปเอาแชมป์ของบล็อกมาได้อีกเส้นหนึ่งด้วย ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา สิ่งหนึ่งที่ WWE ชื่นชอบเหลือเกิน คือการให้นักมวยปล้ำเบอร์ใหญ่ถือแชมป์สองเส้นทีเดียวพร้อมกัน แต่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 ก็มักจะเสียแชมป์กันไวอะนะ อย่างกรณีของเบกกี้ลินช์ที่เป็นแชมป์หญิงของทั้ง RAW แล้วก็ SmackDown หรือย้อนไปไกลกว่านั้นอีกนิดหนึ่ง ก็คือสามีของเบกกี้อย่างคุณหมอสุนิน เอ้ย เซตคนบ้าโรลิน ที่เป็นแชมป์ WWE และแชมป์ ยู เอส ในเวลาเดียวกัน แต่ก็อย่างที่บอกครับว่าทั้งคู่เสียแชมป์เร็วมาก สิ่งที่สมาคมสามารถทำได้เพื่อทำให้ท่านแตกต่างและเกรียงไกรกว่า สองเคสที่ผ่านมา ก็คือให้ท่านถือแชมป์โลกทั้งสองเส้นไปแบบยาวๆ จนถึง WrestleMania ครั้งที่ สามสิบเก้า ถ้าเอาแบบไม่คิดอะไรมาก ระหว่างทางอาจจะให้ท่านเสียแชมป์ WWE ไปสักเส้นก็ได้นะ แต่ถ้าสมาคมอยากจะไปให้สุดเนี่ย ก็คงต้องให้ท่านเป็นดับเบิลแชมป์ไปจนถึง WrestleMania ปีหน้าเท่านั้นครับ เก็บแต้มจากบรรดาตำนานเพิ่มอีก การเอาบรรดาตำนานหรือว่า Hall of Fame เนี่ยกลับมาใช้งาน คือสิ่งที่ WWE โปรดปรานเหลือเกินนะครับ อย่างในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ตำนานขาประจำอย่างบร็อกเลสเนอร์ก็คือคนที่ขึ้นปล้ำให้พวกเราเห็นหน้าจนชิน ถ้าเอากรณีล่าสุดก็คงเป็น Stone Cold Steve Austin ที่เพิ่งจะขึ้นปล้ำสั่งลาไปอีกรอบใน WrestleMania ครั้งที่ สามสิบแปด ถ้าสังเกตดีๆ สิ่งที่สมาคมชื่นชอบกับการเอาตำนานกลับมา ก็คือใช้ดันนักมวยปล้ำรุ่นใหม่ที่กำลังเป็นแชมป์ อย่างกรณีของโกลเบิร์กกับลิต้า ซึ่งเป็นตำนานที่ดีกรีไม่ธรรมดา ทั้งสองคนจึงเป็นผู้ท้าชิงที่ดูดีมากๆ และเมื่อนักมวยปล้ำรุ่นใหม่เอาชนะพวกเขาได้ ก็จะได้รับเครดิตไปแบบเต็มๆ นอกจากนี้ข้อดีของการเอาตำนานกลับมาไฟกับนักมวยปล้ำรุ่นใหม่ ก็จะทำให้ Dream Match ของแฟนๆกลายเป็นจริงด้วย สมมุติถ้าเดอะร็อกกลับมาอย่างที่เขาลือกันใน WrestleMania ครั้งที่ สามสิบเก้า ก็คงทำให้หลายคนฟินน้ำเดินแน่นอน โดยระหว่างนั้นก็อาจจะเอาตำนานหนึ่งหรือว่าสองคนมาให้ท่านเชือดเล่นเก็บแต้มเพิ่มไปพลางๆ อย่าให้ท่านโดนจับกด ถ้าถามว่าครั้งสุดท้ายที่ท่านโดนจับกดเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ต้องย้อนไปนู่นเลยครับ ในศึก ที แอล ซี ปี สองพันสิบเก้า คือก่อนที่ท่านจะกลายเป็นท่านหมาจากพาซามัวซะอีก โดยคนที่ย่ำยีท่านในวันนั้นก็คือแบรอนคอร์บิน ในช่วงที่ยังเป็นคิงคอร์บินนะครับ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ก็ไม่มีนักมวยปล้ำคนไหนเลยครับ ที่ทำให้ไหล่ของท่านต้องแตะพื้นเป็นเวลา สาม วินาที ซึ่งนี่ก็คืออีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ภาพลักษณ์ของท่านในวันนี้ออกมาแกร่งและดูดีมากๆ ดังนั้นถ้าสมาคมอยากที่จะผลักดันให้ท่านไปได้ไกลกว่านี้ ก็อย่าเพิ่งให้ท่านเป็นฝ่ายแพ้โดยโดนจับกดจะดีกว่า ส่วนเรื่องโดนท่า submission แล้วสลบหรือว่าตบพื้นยอมแพ้เนี่ย อันนั้นลืมไปได้เลยนะ เพราะคงไม่เกิดขึ้นแน่ๆ อย่าให้ท่านป้องกันแชมป์ในศึกใหญ่บ่อยๆ ย้อนกลับไปในช่วงก่อนหน้านี้ เชื่อว่าแฟนมวยปล้ำทุกคนน่าจะเห็นตรงกัน ว่าการที่ WWE เอานักมวยปล้ำพาร์ทไทม์มาเป็นแชมป์โลกมันน่าเบื่อขนาดไหน ขึ้นปล้ำหนึ่งแมตช์จากนั้นก็หายหน้าไปหนึ่งเดือน ใครล่ะจะอดใจไหวจริงไหม แต่นับตั้งแต่ท่านก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์ให้พวกเราได้ชาบู ท่านในฐานะนักมวยปล้ำ full-time จึงปรากฏตัวแทบทุกสัปดาห์ ถึงที่ผ่านมาจะทำงานเต็มเวลา แต่หลังจากนี้ท่านก็จะลดตารางการปล้ำลงแล้วนะครับ ซึ่งคือสิ่งที่ดี ไม่ได้ส่งเสริมให้ท่านอู้นะ แต่เมื่อมองในมุมที่ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ท่านเอาชนะนักมวยปล้ำจนจะเกลี้ยงสมาคมอยู่ละ ตัวดีๆที่พอจะต่อกรกับท่านได้ก็เหลือน้อยเต็มที ดังนั้นการประกบแมตช์ส่งๆ เพื่อให้ท่านป้องกันแชมป์ในศึกใหญ่ตามหน้าที่ มันจะไปน่าตื่นเต้นอะไรจริงไหมครับ ก็ในเมื่อรู้ผลกันอยู่แล้วอะเนาะ ศึก WrestleMania Backlash ที่เพิ่งผ่านพ้นไปถือว่าสมาคมทำได้ดีเลยนะ ในการให้ท่านขึ้นปล้ำแบบไม่ต้องป้องกันแชมป์ โดยใช้แมตช์ที่ว่าเป็นตัวปูเรื่องราวความบาดหมางระหว่างท่านกับศัตรูรายใหม่ จากนั้นในศึกใหญ่ที่จะไปจัดใน Big Stadium ศึกใดศึกหนึ่งหลังจากนี้นะ ท่านกับศัตรูรายนั้นที่มีดีกรีสูสีดูดีก็ค่อยไปไฟกัน มันก็คงจะน่าลุ้นน่าเชียร์กว่าเดิมจริงไหม คือไอ้ท่านขึ้นปล้ำเฉพาะแมตช์ที่มีความหมายเท่านั้น เอาชนะเซธโรลินในแมตช์ป้องกันแชมป์แบบขาวสะอาดให้ได้ ไม่ว่าจะยิ่งใหญ่แค่ไหน ทุกคนก็ย่อมมีจุดอ่อนจริงไหมครับ แม้แต่ท่านก็ไม่เว้น สิ่งที่ทำให้ท่านยังคงต้องมัวหมอง เพราะยังไม่สามารถทำสำเร็จ ก็คือการเอาชนะเซธโรลินในแมตช์ที่มีแชมป์เป็นเดิมพันนั่นเองครับ ท่านและเซธเริ่มต้นเส้นทางในค่ายหลักมาพร้อมกัน ในฐานะสมาชิกของ The Shield โดยหลังจากที่วงแตก ทั้งคู่ก็มีโอกาสเจอกันอยู่เรื่อยๆ และแม้ว่าจะเอาชนะเซธได้อยู่หลายครั้ง แต่เมื่อใดก็ตามที่มีแชมป์เข้ามาพัวพัน ท่านกลับไม่เคยทำได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว แม้แต่ท่านในเวอร์ชั่นหมาจากพัสซามัวก็ยังไม่อาจทำได้ โดยเซธเป็นฝ่ายเอาชนะฟาวท่านไปได้นะครับ หลังจากท่านตะบะแตก เอาเก้าอี้มาตีไม่เลี้ยงเลย ในแมตช์ที่ทั้งคู่เจอกันในศึก Royal Rumble เมื่อตอนต้นปีที่ผ่านมา ไม่วันใดก็วันหนึ่ง ท่านก็ต้องเสียแชมป์อย่างแน่นอน แต่ก่อนที่จะถึงวันนั้น สิ่งหนึ่งที่ท่านควรทำให้ได้ คือการเอาชนะเซธแบบขาวสะอาดในแมตช์ที่มีแชมป์เป็นเดิมพัน เพราะมันเป็นปัญหาเพียงอย่างเดียวที่ทำให้ท่านยังเป็นเด็กมีปมมานะ ซึ่งถ้าทำสำเร็จท่านก็จะยิ่งใหญ่เกรียงไกรแบบที่ไม่ต้องกลัวคำครหาใดๆ และนี่คือ ห้า สิ่งที่ WWE ควรทำเพื่อปั้นให้โรมันเรนแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ บอกแล้วว่าท่านนี่ขวัญใจช่อง มีคอนเทนต์มาให้ก่นด่า เฮ้ย ชื่นชมอย่างต่อเนื่อง อยากสรรเสริญท่านยังไงก็จัดมาได้เต็มที่เลยนะ แต่ไม่หยาบคายเหมือนเดิมเนาะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ